สองเดือนเรามีแผนจะไปทำอะไรไหมคะหรือว่าพักผ่อน
ก็น่าสิพักผ่อนค่ะ น่าสิพักผ่อนกับแบบครอบครัว
ไปท่องไปเที่ยวที่ไหน
ก็น่าสิมีค่ะ
มีแผนไว้ยังคะว่าอยากจะไปที่ไหน
คือหนูในความคิดหนูหนูหนูอยากไปทำบุญเพราะว่าหนูเคยแบบทำบุญจั่งซี้แหมค่ะแบบไปทำบุญกับแบบในในโรงเรียนแหน่จั่งซี้ในวัดแหน่จั่งซี้แหมค่ะ
ที่บอกว่ามีบ้านมีรถแล้วแล้วมีแฟนยังมีแฟนยัง
ไม่มี <laughs> ก็มีอยู่เดะค่ะมีแต่แฟนคลับแหมค่ะ
อ่า
โอ้ยตกใจหมดเลย
แต่ตัวจริงยังไม่มีเนาะ
ค่ะ
แล้วเราคาดหวังพวงมาลัยจากการปิดฤดูกาลยังไงไหม
บ่ได้คาดหวังค่ะ อันนี้ต้องตามความสมัครใจจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ค่ะ แต่ว่าในในใจหนูหนูแบบบ่ได้หวังเงินเดะค่ะ เพียงแต่ว่าอยากให้เพิ่นมาให้กำลังใจเราในหน้างานก็พอ มีบ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะ แบบแค่มาพบปะกันมาเจอกันหน้าเวทีจั่งซี้หนูก็มีความสุขแล้วค่ะ
แต่เห็นปกติทุกคืนนี่คือพวงมาลัยแบบล้นคอมาก
ก็อะ <laughs> ก็แม่นค่ะ
หนักสุดนี่คือแบบขนาดไหนปวดคอเลยไหม
ก็วันปิดฤดูกาลปีนู้นปีที่เข้ามาใหม่ๆนะคะก็ประมาณสองล้านห้าค่ะที่ที่มันหนักอีหลี
แล้วปีนี้เราคาดหวังจะมากกว่านั้น
ปีนี้บ่ได้คาดหวังค่ะบ่ได้คาดหวังก็แล้วแต่ความสมัครใจของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ค่ะเพราะว่าเราก็เข้ามาในวงการเรารู้แล้วว่ามันเป็นจั่งใดแหมค่ะแบบ เอฟ ซี เราเขาเป็นยังไงเขาเขารู้แล้วว่าเราเป็นยังไงเป็นคนยังไงอย่างงี้เขาเขาก็รู้ทุกอย่างของเราจั่งซี้แหมค่ะแล้วคือเราอะบ่ได้หวังเรื่องเงินเรื่องอิหยังแบบคือความต้องการของหนูคืออยากให้เขามาหาอยากให้เขามาให้กำลังใจเราอย่างงี้
ตอนนี้มีผลงานเพลงใหม่ๆบ้างไหม
มีค่ะมีผลงานเพลงในภาพยนตร์คายอ้อค่ะ
อ๋อร้องเพลงประกอบ
แม่นค่ะเป็นเป็นเพลงเป็นเพลงเกี่ยวกับหมอลำแหมค่ะ
อืม
สวัสดีครับนะสวัสดีนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีด่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับนะสวัสดีนะครับ เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนนะครับเนาะก็ขอขอบคุณนะขอขอบคุณทุกๆการกดติดตามนะครับทุกๆการรับชมนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันได้ดีเสมอมาเลยนะครับเนาะเอาละครับนะจากคลิปนะครับที่เปิดหัวขึ้นไปนะครับเนาะนะ น้องอุ๋งอิ๋งมีแฟนเหรอ ใช่ไหม น้องอุ๋งอิ๋งมีแฟนจริงเหรอ นะครับนะ จากคลิปที่เปิดไปนะครับเนาะก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะกับสำนักข่าวบันเทิงนะครับสำนักหนึ่งนะครับเนาะก็ได้มาสัมภาษณ์ตามปกตินะเป็นเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่พ่อแม่เฮาสิเห็นอยู่แล้วนะครับเนาะเวลาน้องไปออนทัวร์กรุงเทพหรือเวลามีงานโปรโมทอยู่กรุงเทพหลายๆอย่าง แล้วก็มักสิมีนะครับเนาะมักจะมีสำนักข่าวบันเทิงเนี่ยมาขอสัมภาษณ์น้องอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะและสิ่งที่เฮาเห็นสิ่งที่เฮาสัมผัสนะสำหรับคนที่ติดตามน้องมาตั้งแต่แรกๆนะสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือพัฒนาการของน้อง พัฒนาการของน้องในการตอบสื่อในการอ่าให้คำตอบในการวางตัวนะครับนะถือว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นตามเวลาที่มันควรจะเป็นนะครับเนาะนะด้วยประสบการณ์ด้วยเวลาด้วยหลายๆรอบแบบต้องเจอหลายๆรอบต้องเจอดุๆจังซี่ทุกคนมันต้องมีต้องมีการพัฒนาตัวเองขึ้นเป็นเรื่องปกตินะครับนั่นแหละครับนะและวันนี้นะ <coughs> เนื้อหาสาระสำคัญของการสัมภาษณ์ก็คือหลักๆเลยก็คือเป็นการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องงานเรื่องชีวิตหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะน้องก็ได้ตอบนะคำตอบทุกคำตอบมาจากใจและอีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งคือพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ติดตามมาตั้งแต่แรกๆสิเห็นว่าทุกๆคำตอบทุกๆคำถามถ้ามีนักข่าวถามคำถามที่เหมือนกันทุกๆครั้งคำตอบก็สิแทบจะคือกันทุกๆครั้งนะเหมือนกันทุกครั้งเลยก็ว่าได้เพราะอย่างครับเพราะว่าน้องไม่มีสคริปต์น้องเป็นการตอบคำถามแบบตอบคำถามแบบไม่มีสคริปต์ฉะนั้นแล้วเนี่ยเพราะเพราะมันเป็นการตอบคำถามแบบไม่มีสคริปต์เนี่ยมันเป็นการตอบด้วยความจริงถามกี่รอบมันก็จะตอบแบบนั้นเพราะมันเป็นความจริงนะมันบ่เป็นสคริปต์ที่สิมาแต่งแบบว่าเออต้องน้องต้องตอบตามนี้นะอ่าเดี๋ยวพี่ถ้าข่าวจะถามแบบนี้แต่น้องก็ตอบตามนี้นะบ่แม่นอันนี้คือถามมาเลยครับถามมาแล้วน้องก็สิตอบเองนะและตอบก็คือตอบด้วยความจริงฉะนั้นพอตอบด้วยความจริงแล้วเนี่ยคำตอบมันก็เลยเหมือนกันทุกครั้งที่ตอบนี่แหละครับนะส่วนสาระสำคัญที่ผมพาลงไปคือน้องอุ๋งอิ๋งมีแฟนอีหลีบ่น้องมีแฟนจริงเหรอใช่ไหมนะนักข่าวก็ได้ถามนะมีแฟนไหมอย่างเงี้ยนะครั้งแรกไอ้หลักไอ้ตอบว่าบ่บ่มีนะครับบ่มีค่ะ แต่พอน้องมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งน้องบอกว่ามี อ่า บัดตั้งแต่บัด <laughs> เห็นว่าที่แรกบอก ไม่มีที่แรกบอกบ่มี บ่มี แต่ว่าบัดนี้พอมานึกนึกได้ว่าอีกจักคราวหนึ่งก็ตอบว่ามี มีแต่คำว่ามีของน้องคือเป็นแฟนคลับนะครับเนาะน้องมีแฟนนะครับ แต่น้องมีแฟนคลับนะครับเนาะแต่ส่วนของแฟนในชีวิตจริงนี่น้อง ทุกคนก็สิฮู้ว่าน้องยังบ่มีเพราะว่าตอนนี้คือน้องเนี่ย ขอโฟกัสในเรื่องงาน นะครับอีหล่าขอแบบขอขอเฮ็ดงานเก็บเงินเต็มที่ก่อน นะครับเนาะส่วนเรื่องแฟนมันเป็นเรื่องอนาคตนะครับเนาะมันมีตอนใดก็ได้ นะเรื่องนี้มันเรื่องมันเรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับ เรื่องมีแฟน นะครับ อืม นะ นั่นแหละครับ สรุปว่าน้องอิงมีแฟนหรือยังมีแล้วนะครับเนาะความคิดผมก็คือน้องอิงมีแฟนแล้วนะครับเนาะแฟนของน้องก็คือแฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ FC นี่เองนะครับที่คอยดูแลที่คอยช่วยเหลือที่คอย support น้องมาตลอด นะครับนะ เอาละครับเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ